สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างเนาะค่ะ พี่น้องเป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องอย่างแรกก็คือ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ พี่น้องสภาพมาเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่เนาะค่ะ ส่วนไก่นี่ก็เป็นสะโพกไก่เนาะค่ะ พี่น้องหนูสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้แล้วก็กระดูกค่ะหนูก็สิบ่สับเครื่องนะคะพี่น้องเพราะว่าย่านเศษกระดูกมันแตกย่านไปปักคอผู้เฒ่าค่ะ พี่น้องก็จะมีใบโหระพานะคะมะเขือพวงเบิดต้นมีแค่นี้ค่ะ พี่น้องพริกชี้ฟ้า แดงแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือพริกแกงเขียวหวานค่ะ พี่น้อง ส่วนพริกแกงเขียวหวานนี่จะใส่บ่หลายเด้อค่ะ พี่น้องสำหรับพี่น้องให้แกงกินเองนะมักเผ็ดๆก็ใส่หลายๆค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ดหนูก็จะใส่พอส่ำหนึ่งนะคะ พี่น้องแล้วก็มะเขือเนาะคะเอาละค่ะ พี่น้องก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะก่อนอื่นค่ะ พี่น้องหนูก็จะผัดพริกแกงก่อนค่ะ พี่น้องกับน้ำมันเนาะค่ะแกงเขียวหวานหนูจะใส่ส่ำนี้พอเด้อค่ะ พี่น้องมันสิเผ็ดเกินไปเนาะค่ะ แต่ว่าสีสันหน้าตามันอาจจะเบิ่งแบบบ่เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ พี่น้องขาวๆนะคะเพราะว่าเฮาใส่น้ำพริกหน่อยโพดแต่ว่าหาความรสชาติเนี่ยสุดหวานมันเข้มข้นเต็มที่เลยหนูเฮ็ดนะคะการเฮ็ดกับข้าวด้วยค่ะพี่น้องของหนูนี่ก็เป็นสไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะพี่น้องการเฮ็ดของแต่ละคนก็จะบ่คือกันค่ะ แล้วก็หนูนี่ก็บ่ได้เอามาสอนเป็นโดยตรงเด้อค่ะพี่น้องคือเฮ็ดกินเฮ็ดอยากค่ะก็สิเว้าสู่ฟังนำว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บเฮ็ดแล้วกินแล้วแซ่บหนูก็บอกว่าเฮ็ดแบบนี้แซ่บค่ะพี่น้องพอผัดกับน้ำมันเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่กะทิลงไปกะทิกล่องมันสิบ่มีว่าหัวหรือหางเนาะค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ลงไปเลยผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันค่ะเอาละค่ะพี่น้องกะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะหนูเริ่มบอกพี่น้องค่ะ พี่น้องเมนูที่สองค่ะ ก็คือไข่เจียวหมูสับโอ้ยขอโทษขออภัยละลายค่ะ พี่น้องหนูฝ่าวเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ลงมือเฮ็ดเลยลืมบอกเมนูที่สองนะคะก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับกับแกงเขียวหวานไก่แค่นี้ละค่ะ พี่น้องเนาะค่ะโอเคนะคะพี่น้อง <laughs> หนูคิดว่าหนูว่าได้บอกละอันนี้แบบเฮ็ดแบบสดๆได้พี่น้องคลิปนี้บ่มีการตัดต่อเลยค่ะลืมอีหยังเว้าจังไดหนูหนูลงจังซี่เลยค่ะลงแบบเรียนๆเลยค่ะพี่น้องบ่มีการแบบว่ามาตัดมาต่อมาหยังเนาะค่ะนี่คือธรรมชาติของหนูค่ะพี่น้องแต่หนูคิดว่าหนูลืมบอกเมนูที่สองแท้แน่นอนค่ะหรือถ้าหนูบอกเลยก็บ่ฟังไว้อีกก็ได้ค่ะพี่น้องโอ้ยสุดเทาแล้วค่ะพี่น้องลงลงลืมอีหลีเอาละค่ะพี่น้องหนูผัดพริกแกงกับกะทิเริ่มแตกมันแค่นี้ละค่ะหนูก็จะเอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะไก่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องกระดูกนี่ค่ะคือหนูบอกแต่ต้นคลิปว่าหนูสิบ่สับนะคะเพราะว่าหนูย่านเศษมันไปกับน้ำแกงค่ะแล้วผู้เฒ่าเพิ่นกินมันคาคอเพิ่นค่ะพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวเพราะว่าหนูมีดหนูบ่คมเวลาสับไปกระดูกมันแตกค่ะ ผัดไก่กับพริกแกงให้พอสุกค่ะพี่น้อง ทีนี้หนูก็จะเติม กะทิที่เหลือค่ะ ความเข้มข้นความมันเลยค่ะพี่น้องอยู่ที่เฮาเลยค่ะหนูก็จะเอาผสมน้ำในจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเพราะว่านี่มันเป็นกะทิข้นๆเนาะค่ะแต่ถ้าเอาข้นเลยทั้งหมดเลยสิมันเสลี่ยนค่ะพี่น้องหนูบ่ค่อยชอบปานใดค่ะก็เลยจะผสมน้ำจักหน่อยนึงค่ะ เติมน้ำลงไปอีก นี่นะคะพี่น้องประมาณนี้ ก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนไก่สุกนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวไก่จนเปื่อยและแตกมันนะคะหนูก็จะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องที่หนูบอกว่าสีสันมันสิบ่เป็นตะกินเพราะว่ามันสีขาวเพราะหนูใส่น้ำพริกหน่อยเนาะค่ะแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ประมาณปลายช้อนนะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลากะกะเอาเลยค่ะพี่น้องเพราะหนูเออโบบริตวงบริหยังค่ะ น้ำตาลใส่นิดนึงค่ะ ให้มันเป็นแบบว่าเผ็ดๆมันหวานหน่อยๆค่ะ เคี่ยวจะหานาทีค่ะพี่น้องให้บะเขือพวงสูตรจะข้าวนึงค่ะ ส่วนพวกเอ่อน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสด้วยค่ะพี่น้องแนะนำว่าอย่าใส่หลายด้วยค่ะเพราะว่า เอ่อน้ำพริกเนี่ยจะมีความเข้มอยู่แล้วค่ะพี่น้องก็เลยใส่แค่พอมีรสซื่อๆนะคะแต่น้ำตาลหนูใส่ไปปลายซอสนึงอ่ะก็โอเคแล้วค่ะ หนูก็จะใส่มะเขือลงไป มะเขือนี่ซื้อมาดนเลยค่ะพี่น้องเม็ดดำค่ะ ซื้อมาเก็บไว้นานพอค่ะเม็ดก็เริ่มดำนิดๆค่ะพี่น้องเปิดไฟแรงเลยค่ะ ถ้าใส่บะเขือนี่ต้องเปิดไฟแห้งค่ะพี่น้องว่าสันเม็ดมันจะดำเนาะค่ะถ้าเราเปิดพอลุ่มๆนี่นี่ค่ะอันนี้คือมันดำเพราะว่าเก็บไว้ดนนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ แกงเขียวหวานนี่ต้องกินกับไข่เจียวค่ะพี่น้องเข้ากันดีปานหยังเลยค่ะหรือว่าสิกินกับเอ่อขนมจีนก็แซ่บค่ะพี่น้องแต่ว่าค่ะเฮากินเองเนาะค่ะบ่ได้ให้ผู้เฒ่ากินนะก็สิใส่เผ็ดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะพี่น้องเอาแบบเข้มข้นเลยค่ะกินเผ็ดๆแน่แซ่บค่ะพี่น้องแต่อันนี้เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินกินเผ็ดบ่ได้หนูก็เลยใส่แค่ประมาณปลายช้อนเนาะค่ะก็สีสันก็สิออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้หนูเฮ็ดตามสไตล์ของหนูสูตรของหนูค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเฮ็ดกินเนาะค่ะให้ใส่ตามใจเจ้าของเลยค่ะใส่ให้มันเขียวแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็บะเขืออยู่นี่ก็ต้องกินเปื่อยเลยค่ะกินแบบว่าพอส่ำหนึ่งบ่ได้ค่ะพี่น้องมีแต่ผู้เฒ่าอยู่ด้วยกันนะคะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวของหนูค่ะพี่น้องสิเฮ็ดแบบว่าเน้นกินได้นำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเผ็ดเกินไปเพิ่นก็กินบ่ได้ก็สิบ่เฮ็ดจังซั่นค่ะแต่ว่าความสวยงามก็สิบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องสิเน้นรสชาติค่ะแต่ว่าถ้าสิเอาสวยงามอีหลีต้องเข้มกว่านี้ค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดให้มันกินได้นะคะพี่น้องเอาง่ายๆเนาะค่ะ สิบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเอาสีสันสวยงามให้เบิ่งชวนกินก่อนจังซั่นนะคะบ่แม่นค่ะกับข้าวทุกชนิดที่หนูเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องสิเฮ็ดแล้วให้กินได้ค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเอาแค่สวยงามไว้ก่อนบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสไตล์หนูแบบนี้เลยค่ะกำลังหอมหวนๆค่ะเดี๋ยวรอบักเขือเปื่อยจะข้าวนึงค่ะพอบักเขือเริ่มเปื่อยค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความหอมจักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ใบโหระพาค่ะ นี่นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเซ็ตค่ะพี่น้องทั้งสุดจืดสืบสีสันตะวันรสชาตินี่รับรองว่าแซ่บค่ะ นี่ค่ะแกงเขียวหวานหนูง่ายๆนะคะพี่น้องเอาละค่ะที่นี้ได้เข้ามาแตงเขากินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือไข่เจียวหมูสับค่ะพี่น้องกำลังหอนๆค่ะส่วนหมูสับหนูก็เอาเป็นหมูบดนะคะพี่น้องที่ซื้อสำเร็จรูปมาค่ะเพราะว่ามันจะมีความมันในจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องแล้วหนูก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะนี่ค่ะเจียวใหม่ๆหอนๆกำลังแซ่บค่ะส่วนไข่เด้อค่ะพี่น้องหนูจะบ่เอาฟูกรอบนะคะเพราะว่ากินกับแกงเขียวหวานนี่ไข่เฮาต้องเป็นแบบนุ่มๆจังซี่ค่ะกำลังแซ่บค่ะพี่น้องที่จริงไข่เจียวหมูสับกับน้ำปลาพริกถ้วยเดียวก็เอาอยู่ค่ะส่วนแกงเขียวหวานนะคะพี่น้องนี่ค่ะสีสันหน้าตาค่ะพี่น้องก็สิบ่เข้มข้นปานใดเนาะค่ะเฮ็ดตามใจเจ้าของกินค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังแซ่บค่ะรสชาติก็สหวานมันเต็มที่ค่ะพี่น้องแล้วก็เผ็ดบ่เผ็ดเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บะเขือหนูจะเอาสุกซ้ำนี่ค่ะพี่น้องกำลังแซ่บกำลังฮ้อนๆค่ะพี่น้องกินกับไข่เจียวเนาะค่ะกับข้าวสวยฮ้อนๆเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องแล้วก็ข้าวสวยคือเก่าค่ะ ส่วนอันนี้บักพริกค่ะพี่น้องผู้ใดมักเผ็ดเนาะค่ะนี่ก็คือว่าแกงเขียวหวานถ้าบ่เผ็ดเอามากัดเลยค่ะพี่น้องแล้วก็สิบ่ได้เฮ็ดน้ำปลาพริกค่ะพี่น้องเพราะว่าย่านบ่มีคนกินเนาะค่ะยุคประหยัดค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็เสียดายน้ำปลาค่ะ <laughs> อันนี้บอกตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มารับ มารับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำลายลงคอค่ะพี่น้อง มากดติดตามให้กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องมาคอมเมนต์เว้าน่วงหัวม่วนด้วยกันค่ะ พี่น้องเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องด้วยกันเนาะค่ะสู้ไปเรื่อยๆค่ะสักวันหนึ่งก็เป็นวันของเฮาคือรุ่นพี่ก่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งท้อค่ะของหนูก็สิเป็นรายการอาหารจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องไทยแน่อีสานแน่แต่หนูสิลงช่วงเดียวคือช่วงเช้านะคะ ตอนนี้หนูสิลงคลิปช่วงเช้าช่วงเดียวค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่มีเวลาเฮ็ดคลิปหลายอาจจะเช้าแลงเช้าแลงอนาคตเฮาก็บ่ฮู้นะคะ พี่น้อง นี่ละจ้ะมาค่ะที่นี้มากินข้าวกับไข่เจียวหมูสับกับแกงเขียวหวานด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้า